หอมขนาดนี้มันไม่ไหวแล้วล่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันกับเดชาและร้าน playcondom นั่นเองนะฮะสำหรับครั้งนี้นะฮะจรวดลุยซอยสนั่นรูนะฮะบอกเลยว่ามาทั้งหมด สี่ กล่อง สี่ แบบ สี่ สไตล์เลยนะฮะกลิ่นสตรอเบอรี่จุกจุกปกติแล้วเราจะจำหน่ายราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะฮะตอนนี้เราจะโปรโมชั่นลดพิเศษเหลือแค่เซตละ สองร้อยสามสิบห้า บาทเลยนะฮะบอกเลยว่ามีถุงยางของ My One นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่าปิ้งนี่เลยกระทาวิเศษของเรานั่นเองนะฮะ อุ้ย เอาล่ะนะฮะอย่างที่บอกเลยว่า My One นะฮะถุงยางที่ไม่เหมือนใครดีไซน์ไม่เหมือนใครนั่นเองนะฮะข้างในกล่องจะมีทั้งหมดสามชิ้นอุ้ยด้วยความที่แบบว่าจริงๆแล้วอะลายศิลปะบนนี้บนถุงยางเนี่ยเขามีนักศิลปะหรือว่านักออกแบบนั่นเองนะหรือว่าดีไซเนอร์นั่นเองนะฮะด้วยความบางนะฮะบอกเลยว่าบางจริงๆนะฮะบางกำลังดีนั่นเองนะฮะแล้วก็ไซส์ห้าสิบสองนั่นเองนะฮะเอาล่ะมาดูกันดีกว่าโอ้ยฉีกฉีกฉีกอืมแค่ฉีกนิดเดียวก็ได้กลิ่นแล้วว่าหอมมากเลยอืมหอมมากนี่ อุ้ยยางสีชมพูด้วย อารมณ์เหมือนแบบว่าลูกอมแบบ candy สตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเอาเป็นว่าค่อยๆใส่นะฮะแล้วก็บีบปลายกระเป๋อนะฮะ บีบปลายกระเป๋อเลยแล้วก็ค่อยๆรูดลงมาอุ้ยบาง บางกำลังดีนะฮะบางกำลังดีจริงๆ texture เขาดีใช่ป่ะแล้วด้วยความที่แบบว่าผิวเขาเรียบเนียน คือจริงๆนะมันหอมมากเลยหืมแค่นี้ก็ได้กลิ่นละเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราไปดูกล่องอื่นกันบ้างดีกว่าเนอะวันทับสตรอเบอรี่นะคะเขามาด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นไซส์ห้าสิบสองเหมือนกันเลยแล้วผิวเรียบด้วยนะฮะเรามาดูของวันทับบ้างดีกว่าเนอะว่าเขาหอมไหมเขาหวานไหมแอดมินจะให้ดูเลยนะฮะ แดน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 นี้ยางสีชมพูเหมือนเดิมหอมเหมือนกันนะหอมยั่วๆตัวของวันทัดนะฮะเขาจะปลายกระป๋องเขาจะค่อนข้างที่จะใหญ่นั่นเองเพื่อที่จะเก็บกักเก็บน้ำได้ค่อนข้างเยอะ อืมกลิ่นมันหอมยั่วมากเลยอ่ะอุ้ยเขายาวเหมือนกันนะถุงยางของวันทัดนะจริงๆแล้วถุงยางที่มีกลิ่นอ่ะเขาทำมาเพื่อให้ทำ oral sex ได้ โอเคไปกันต่อเลยก็คือตัวของ Lifestyle two in one Strawberry นั่นเองอ่ะมาสีกันดีกว่ายางสีชมพู หืมหอมหอมไม่แพ้กันเลยตัวนี้ก็ปลายกระป๋องค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็หนากำลังดีนั่นเองนะเขาจะมีวงแหวนนั่นเองค่อนข้างที่จะแบบรอบๆเลยตั้งแต่หัวจรดโคนเลยนะมันก็จะมีความกึดๆอะนึกออกปะกึดๆเวลาที่แบบว่าในการที่แบบสอดใส่หรือว่าชนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะกึดๆนั่นเองนะเพื่อเพิ่ม texture ในการที่แบบว่าเพิ่มความเสียวนั่นเองนะ อืมไปกันต่อเลยนะฮะดูเรสตรอเบอรี่ไซส์ห้าสิบสองผิวเรียบยางเขาจะออกสีแดงนะไม่ได้ออกสีชมพูนะอ่ะเรามาลองใส่กันดีกว่าเนาะอย่าลืมบีบปลายกระเป๋านี่เลยอ่าค่อยๆรูดลงมาผิวเรียบ หอมหอมแบบสตรอเบอรี่แบบสดๆเลยอ่ะไม่น่าล่ะ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเซตยางสตรอเบอรี่นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ต้องการให้เดชารีวิวสินค้าอะไรสามารถจะคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่า inbox มาได้เลยนะคะวันนี้เดชาต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย